นี่ไง โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว slow motion ได้ไหมจ๊ะ มาดิ มึงเข้ามา ผมยอมตายแล้วมา โอเคโอเคโอเคหมดไหม โอ้โหมีฝูงนึงมาเดี๋ยวใจเย็นให้พี่คราฟก่อน ให้พี่คราฟก่อนนะจ๊ะ ได้กูชอบ มึงมาเลยจ้า มึงเข้ามาสิมึงเข้ามาดิ กูชอบเว้ย กูจะเผามึงให้หมดไอ้เวน โอ้ย หมดไหมเนี่ย ติดตามคลิปเต็มได้ใน YouTube ช่องTORGAMERครับ